สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเติร์ก แม็กซิ่งนะครับพิกัดบางปะอินนะครับในลูกค้ามันจัดล้อแท้นะครับ Cosmis เอส วัน นะครับ ลูกค้าจากอยุธยา ไอ้ไม่ใช่ Cosmis เอส วัน นะครับ เป็น Cosmis XT ศูนย์ ศูนย์ ห้า อาร์ นะครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไร้รอยนะครับ พร้อมใส่ยางปี สิบเก้า นะครับ โอ้โห เสียครับ สวยๆครับ ขอบแม่งโคตรเงาครับผม ตัวนี้มือสองนะครับ มือสองนะครับ แต่ว่าสภาพแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สวยจัดอะบอกเลยว่าสวยจัดครับตัวนี้ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ สเปคเอ่อ เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า ออฟ สามสิบ นะครับ สเปค standard เดิมของบริษัท Cosmis เลยนะครับ อ่า ถ้าชื่อบริษัทเลยก็ พี พี Super Wheel ครับผม สวยครับ แข็งแรงทนเลยครับโหโคตรเด่นครับผม รถแล่นอีกคันนะครับ ในวงการ SUZUKI CIAZ นะครับ โอ้โห สวยมากครับ สวยมาก เดี๋ยวเราชมภาพนิ่งครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านเติร์ก แม็กซิ่งบางปะอิน